อ๋อมย้ำชัดๆว่าต้องดูนะคะ ภาพสวยๆเนื้อเรื่องเข้มข้นครบทั้งฉากรักมันด้วยฉากบู๊ซึ่งเรื่องนี้เปิดประสบการณ์ใหม่ให้อ๋อมได้ทำอะไรท้าทายเยอะเลยล่ะค่ะ
รับบทเป็นราชราชภูมินะครับแล้วก็ภาคพิชิตพงศ์มันจะมีสอง สอง สองชื่อเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเป็นภาคพิชิตพงศ์ก่อนนะครับแล้วก็มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องหนีออกจากบ้านไปกลับมาเป็นราชราชภูมิอารมณ์เหมือนมาล้างแค้นก็เป็นบทที่ค่อนข้างยากแล้วก็แล้วก็ซับซ้อนนะครับกับบทนี้เพราะว่าเหมือนจะเป็นสองตัวแต่จริงๆคือคนเดียวมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจับตัวนางเอกไปอยู่บ้านไร่อะไรอย่างเงี้ยครับน่าติดตาม มีแน่นอนครับผมก็อารมณ์ตามชื่อเรื่องนะก็โหดๆนิดๆอะไรเงี้ยครับ
ราชรัชภูมิกลับมาด้วยแรงแค้นและไม่อยากเสียเธอไป เจอกันแน่กับราชและอมาวสี ในหัวใจเถื่อนทางช่องเจ็ดสี เริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
ไม่มีใครรักในภาพจริงหรอกครับ
ช่วงหน้ามาติดตามเส้นทางบันเทิงกันต่ออีกสักครู่ค่ะ